โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาวช่อง 32 December กันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย 32 December เลยนะนี่จากที่ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องไปเนี่ยหลายๆคนอาจจะ คุ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะโอเคผมวันนี้ผมก็จะมาสอนในส่วนของการ ทำอีเวนต์ บัตรม่วงในส่วนของวันที่1กับวันที่2ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องกันนะฮะก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะสวัสดีปีใหม่ ซินเจียนยู่อีซินนี่หัวชัยนะครับใครที่เพิ่งเข้าเกมเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของ รางวัลด้วยนะครับก็จะมีของขวัญปีใหม่จีนที่ทาง Identity V ได้ส่งมาให้เรานั่นเองเป็นไปด้วยเป็นบัตรม่วง1วันนั่นเองนะครับอีกอันหนึ่งเป็นในส่วนของฉายากระต่ายหยกรับมงคลนั่นเองอีกอันหนึงเป็นจิ๊กซอว์88 อันนั่นเองครับผมกดรับได้เลยฮะไม่มีอะไรนะก็อาจจะมีข้อความเล็กๆน้อยๆลองอ่านกันดูได้นะครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆมาหน้านี้นะจากนั้นเนี่ยให้สังเกตตรงด้านขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมตรุษจีนนะจะบอกว่า ดนตรีบันเทิงบอกปีใหม่อาจจะอ่านกุกกากในปีหนึ่งแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เหลืออีก18วันนะฮะนับตั้งแต่วันนี้วันที่21วันตรุษจีนนั่นเองมาเข้าไปเลยครับผม นี่พอเข้ามาแล้วก็จะเจอในของเนื้อเรื่องของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะตัวละครโจ๊กเกอร์ที่เป็น skin ทองมาในตรุษจีนปีนี้ไม่อยากอ่านนี่ก็สามารถกดข้ามเนื้อเรื่องไปได้เลยนะครับ นี่พอเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเพื่อนๆก็จะมีให้กดเกี้ยวปีใหม่นะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นการสุ่มแล้วก็หายไปแต่อย่างใดนะคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้เลยคือเลือกอันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลือกอันไหนก็ได้อะผมจะลองจิ้มดู นี่เปิดมาก็เกลือเลย เปิดต่อครับผม ยังเกลืออยู่ยังเกลืออยู่ นี่ถ้าเราเปิดได้สีทองเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของกาชาล็อกนั่นเองนะได้ทั้งหมด10ลูกไปสุ่มกันฟรีๆเลย นี่เราได้สีทองแล้วนะ เห็นไหมครับเป็นรางวัลในส่วนของกาชาล็อก10ลูกนั่นเองนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ login เข้าเกมในตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าให้รีบ login เข้ามาตอนนี้เลยนะ เรียบร้อยครับผม ฉะนั้นเราก็เปิดอันต่อไปได้เลยฮะหรือว่าใครไม่อยากเปิดแล้วก็สามารถกดย้อนประตูกลับไปได้เลยนะครับนะเป็นด้านบนซ้ายเดี๋ยวผมจะชี้ไว้ สามารถย้อนกลับไปได้เลยนะ โอเคเราก็กดต่อเลยครับนี่ใครอยากได้จิ๊กซอว์แบบขี้งกขี้งกอ่ะเอาไว้หมดเลย เรียบร้อยครับผม นะพอเราอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมก็ใครที่อยากไม่อยากอ่านเรียงความหรืออ่านอะไรเกี่ยวกับคำอวยพรวันปีใหม่หรือว่าแบบอ่านจนเบื่อแล้วอย่างเงี้ยก็กดถัดไปได้เลยครับ จากนั้นนะฮะก็มันจะมีในส่วนของ3โหมดนะ ผมพูดจริงๆว่าตรุษจีนปีนี้ไม่ซับซ้อนเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะตรุษจีนปีนี้นี่เหมือนทาง dev หรือว่าทางทีมงาน Identity V เนี่ยพยายามทำให้ผู้เล่นได้เข้าใจง่ายบ้างขึ้นนั่นเองนะ จะมีการแสดงดอกไม้ไฟแล้วก็เข้าสู่จื้อโหล <laughs> โอ้โหผมอ่านชื่อถูกไหมเนี่ย อีกอันหนึ่งเป็นบอร์ดเช็คอินนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองสังเกตดูนะ มันก็จะมีดอกไม้ตรงเข้าสู่ชื่อโหลกับ อะไรนะบอร์ดเช็คอินนะ เราไปดูบอร์ดเช็คอินก่อนนะครับ นี่บอร์ดเช็คอินนะครับ ก็จะมีในของรางวัลต่างๆนะ ที่ใครล็อกอินครบ 14 วัน ก็จะได้เป็นในของโปรไฟล์ อ้าว ขึ้นมาเฉย <laughs> เราก็จะได้เป็นในของโปรไฟล์โจ๊กเกอร์กันเลยนะครับนะเป็นโปรไฟล์โจ๊กเกอร์ตรุษจีนนะครับ นี่ อ่ะพอเราล็อกอินวันแรกๆเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของเครื่องประดับในส่วนของประดับพวกเฟอร์นิเจอร์ด้วยนั่นเอง โอเค พอเรารับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดออกกันได้เลย จากนั้นให้เราเข้าสู่กูจื้อโหลกันเลย ใช่ไหมสมมติที่ใครเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยเราก็ กดข้ามเนื้อเรื่องได้เลยครับผม ใครที่ไม่ต้องการอ่านเนื้อเรื่องนะ ก็จะมีแบบว่าให้เราวางเกี๊ยววางอะไรก็วางไปเลยฮะ แต่เอาจริงๆมันมีจัดวางทั้งหมดอยู่นะ เพื่อนๆลองสังเกตข้างบนขวา แล้วกดตรงนั้นได้เลยนะ ถ้าใครแบบไม่อยากวางแบบขี้เกียจอ่ะอย่างนี้เลย เหมือนผมเนี่ยขี้เกียจอ่ะ <laughs> โอเค จากนั้นให้กดข้ามไปเลยนะครับ ใครที่ได้อ่านแล้วก็กดข้ามไปเลยนะ ใครที่เสพติดเนื้อเรื่องก็อ่านก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็เขาก็จะเล่าเกี่ยวกับประวัติอาหารของเขานะ เราก็กดข้ามไปยาวๆ จัดอาหารวันคืนวันตรุษจีนเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็กดข้ามไปเรื่อยๆฮะ ตรงนี้จะมีให้รับชมคลิปนะ คือถ้าไม่รับชมก็ได้นะครับ ไม่ ผมก็จะกดยกเลิกนะครับ ทีนี้พอมาถึงคดีลับแห่งไชน่าทาวน์เริ่มต้นการแสดงใช่ไหม ทีนี้แหละก็จะเป็นอะไรที่เราต้องทำแล้วครับ นี่ ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้หน้ากากมา แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถจิ้มสีได้นะ คือด้านขวามือของเราจะมีสีอยู่ เพื่อนๆเนี่ยอยากจะใส่สีอะไรลงไปก็จิ้มไปได้เลยนะ ผมก็จะใส่เป็นสีนี้ไป นี่แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย แบบง่ายๆเลย ผมไม่เน้นแบบว่าเหมือนต้นฉบับอะ <laughs> ผมแบบยังไงก็ได้ แล้วผมก็เอาแค่นี้พอละ ชอบเล่นกิจกรรมแบบนี้นะ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ ปุ๊บ เนื้อเรื่องก็จะโผล่ขึ้นมา แล้วก็กดข้ามต่อเลย ทีนี้เป็นคีย์หลักสำคัญแล้วฮะ ที่เพื่อนๆจะได้ในส่วนของบัตรม่วงนั่นเองนะเพื่อนๆ นะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆลองสังเกตนะ จะมีในส่วนของดอกไม้เรืองแสงขึ้นมาทั้งหมด 3 ฟังก์ชันนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มไปตั้งแต่ฟังก์ชันด้านซ้ายก่อนนะ ก็คือรางวัลตั๋วนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในรางวัลตั๋วเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะ นี่ครับผม วันที่1ฮะ เราจะได้ในส่วนของอันนี้ฟรีไป1อันนะครับ นี่ เขาเรียกว่า ตั๋วงิ้วเสฉวนนั่นเองนะครับ สามารถนำไปแลกในส่วนของบัตรม่วงสกินถาวรได้นั่นเอง ทีนี้ใช่ไหม เราก็ลองดูสังเกตดูนะ ว่าบัตรม่วงเนี่ยราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆอยากจะรู้กันใช่ไหม ให้สังเกตมาตรงด้านขวามือของเราฮะ ด้านขวามือของเราจะมีคำว่าร้านค้ากิจกรรมอยู่ เราก็ลองเข้าไปดูกันก่อนเลย นี่ เห็นไหม สิ่งที่เพื่อนๆอยากจะได้กันก็คือ เครื่องแต่งกายถาวร อ๋อ นี่ไง บัตรม่วงนั่นเอง บัตรม่วงเนี่ยใช้เพียงแค่ 128 บัตรม่วง เอ้ย 28 ปูเสฉวนนั่นเองนะ ผมขอเรียกเป็นบัตรปูเสฉวนนะ <laughs> นะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยก็มาเล่นกิจกรรมให้ครบเรียบร้อยนะ ถ้าใครที่เล่นครบเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ได้ทันแน่นอน ผมตีราวๆคร่าวๆแล้วประมาณ 7 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นกิจกรรมครบ 7 วันก็สามารถรับไปได้เลยบัตรม่วงฟรี 1 ใบนะ แล้วส่วนใครที่เล่นกิจกรรมจนครบนะครับ ก็จะสามารถรับรางวัลต่างๆในร้านค้านี้ได้ทั้งหมดเลย ไม่มีอันไหนที่พลาดเลยนะครับ เรากดถัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกอันนึงที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นเอง เพราะว่าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้กิจกรรมเนี่ยมีเปิดทั้ง2วันแล้วนะ วันแรกก็จะเป็นการจัดวางอาหารแล้วก็วาดรูปหน้ากากใช่ไหม วันที่2เนี่ยเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะ วันที่2เป็นอะไรก็คือเราต้องดูก่อนนะ ไปซ้อมนะ เพื่อนๆลองสังเกตตรงกลางจอเลยนะ จะมีคำว่าไปซ้อมให้เรากดเข้าไปเลยครับ นี่ก็จะมีบทพูด บทความอะไรอย่างงี้ ใครไม่อ่านก็กดข้ามได้เลยนะ เราก็เหมือนเดิมฮะ เราไม่เน้นสมจริงฮะ เราเน้นเร็ว <laughs> เราเน้นเร็วไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยครับผม จากนั้นนะครับ ให้เรากดย้อนสอนกลับมาเลย นี่ก็จะมีบทความขึ้นเหมือนเดิมนะ ทีนี้เป็นคีย์สำคัญละ อันนี้คือถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จ เราก็จะได้ในส่วนของบัตรเสฉวนนั่นเองนะ เพื่อนำไปแลกในส่วนของบัตรม่วงได้ แต่ไม่สามารถแลกได้ภายในวันนี้นะครับ เพื่อนๆต้องทำอีกประมาณราวๆอีก 4 วันนะ ถึงจะสามารถแลกบัตรเสฉวนได้ จะให้กิจกรรมมันจะให้เล่นอะไรกัน ไปดูกันเลยดีกว่า นี่แตะย้อนเพื่อบังคับลูกตาให้แสดงภาพสะท้อนแบบว่า สมมติเขาบังคับให้เรากดทางขวาใช่ไหม เราก็กดทางซ้ายฮะ ถ้าเขาให้เรากดข้างบน เราก็กดข้างล่าง ถ้าเขาบังคับให้กดข้างล่าง เราก็กดข้างบน นี่เป็นกิจกรรมง่ายๆเลยนะ โอเค มาลุยกันเลย มาเดี๋ยวผมจะกดแบบเร่งสปีดนะ <laughs> เปิดมา พอเราแบบว่า ได้ที่สักพักหนึ่งใช่ไหมเราก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ เมื่อเราเสร็จเนื้อเรื่องเรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถกดข้ามได้เลยนะ นี่กดข้ามเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเพื่อนๆ กดข้ามไปต่อครับ น่าเห็นไหมเพื่อนๆลองสังเกตนะ รางวัลตั๋ววันที่2เนี่ยจะกระเรืองแสงขึ้นมานะก็จะกระพริบขึ้นมา เพื่อนๆก็จะสามารถกดรับบัตรเสฉวนได้นั่นเอง เป็นจำนวน20ใบนะ นี่กดรับสิ โอเค เราได้บัตรเสฉวนมาทั้งหมด 40 ใบแล้วนะครับนะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการบัตรเสฉวนแบบรวดเร็ว แบบว่าเอ้ยพี่ โอ้โห แบบ ทำไมมันได้แค่40ใบอ่ะ ผมรีบอ่ะ ผมอยากได้แบบเร็วๆอ่ะ แนะนำว่าไปเล่นโหมดทั่วไปหรือว่า8 vs 2นะครับ ต้องเป็นโหมดปกติเท่านั้นนะ ถ้าเล่นเป็นส่วนของโหมดกำหนดเองหรือว่าสร้างห้องเล่นกันเอง จะไม่สามารถรับในส่วนของบัตรเสฉวนเพิ่มได้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าบัตรเสฉวนในการ เล่นทั่วไปเนี่ยได้กี่ใบ แต่ตีคร่าวๆไว้อยู่ที่ประมาณ 20 ใบนะครับ ใครที่ต้องการบัตรม่วงไวๆนะ แนะนำว่าให้ล็อกอินทุกวันทำกิจกรรมทุกวัน แล้วก็เล่นเกมวันละ 5-10 รอบนะครับผมนะ อย่างไรก็จะได้แน่นอน 100% นะครับ โอเคผมวันนี้ผมคิดว่าคงมากันได้แค่นี้ดีกว่า วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรในของวันที่ 3 ถ้ามันน่าสนใจ ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถ้ามันไม่น่าสนใจ ผมก็อาจจะไม่ได้ลงนะ เพราะว่ากิจกรรมต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ยากแล้ว เพราะว่าทาง Identity V เนี่ยพยายามปรับออกมาให้ผู้ชมเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เข้าใจง่ายขึ้นนะ โอเคครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่อง32 December กันด้วยนะครับ ช่องนี้รับรองมีแต่ความจังไร <laughs> จังไรกูไงเนี่ย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย